เวลาพระท่านไปบิณฑบาต แปลว่าท่านไปขอ แต่เป็นการขออย่างอริยะ ขออย่างอริยะก็แปลว่าอย่างที่ท่านไปยืนนิ่งๆหรือไปเดินผ่านไปเนี่ย ท่านไปบอกความลับของตน ท่านแนะนำเราว่าท่านจงละสิ่งที่ควรถึง ถือเอาของตนไปสู่โลกหน้า เมื่อโลกคือขันธ์เนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยโลกเนี่ยหรือโลกทั้งโลกเนี่ยมันถูกไฟคือราคะโทสะโมหะแผดเผา หรือ ชาติภัยชราภัยมรณะภัยทั้งหลายเหล่านี้คือไฟนั่นเองไฟคือราคะไฟคือโทสะไฟคือโมหะไฟคือชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัสสะอุปายาสะเนี่ย มันถูกไฟไหม้ พระท่านเป็นสหาย ช่วยแบกของเราออกไปจากโลกนี้ เมื่อเราไม่แบกออกไปไฟมันก็เผาหมด นั้นท่านเป็นสหายของเราเป็นเพื่อนของเราเป็นกัลยาณมิตรอย่างยิ่ง เพราะเป็นสหายที่เป็นเหตุทำให้เราได้ทำกรรมที่งดงาม และยังบอกวิธีการแก่เราด้วย ว่าจะเอาทานเหล่านี้เป็นปัจจัยต่อการเข้าถึงพระนิพพานอันเป็นความสงบร่มเย็นได้อย่างไร จะทำให้เราถึงสาวกภูมิปัจเจกภูมิหรือพุทธภูมิทั้งหลายเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ก็อาศัยการกระทำกรรมที่งดงามนี่แหละแปลว่าท่านน่ะไปชี้ขุมทรัพย์ให้กับเราไปบอกเราเป็นกัลยาณมิตรอย่างยิ่งให้กับเรา เข้าใจไหมครับ ให้มนสิการแบบนี้ให้คิดแบบนี้ เพราะเป็นเหตุเนี่ย เพราะท่านเป็นผู้มีศีลมีกัลยาณธรรมเนี่ย เราได้ให้อย่างนี้แล้วเรายังน้อมแก่สงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขจะมีอะไรที่จะเลิศกว่านี้อีกเล่าว่างั้น ให้มนสิการแบบนี้คิดอะไรอย่างเงี้ยแปลว่าท่านไปบอกความลับ ของตนเองของท่านเองให้กับเราและยังเป็นสหาย ไอ้บ้านหลังนี้มันถูกไฟไหม้ตลอดเวลาเลยใช่ไหมล่ะ แล้วไฟมันไหม้แล้วมีคนมาช่วยขนของเรากลับไม่ชอบหรือชอบไหม แต่เรากับเคืองกับเครียดซะนี่อันนี้แปลว่าเรา วางท่าทีทางใจไม่ถูกเข้าใจไหมสามเณรเข้าใจไหมเนี่ย